ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ คนใช้รถเชฟโรเลตนะครับ ทุกคนนะครับพบกับผมช่องช่างซ่อมเชฟนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมีปัญหามา ให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็น รถเชฟครูซนะครับ เชฟครูซอาการก็คือรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดสตาร์ทแล้วเงียบนะครับ ไม่มีเสียงไดสตาร์ททำงานนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปไล่ดูว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ จะมีค่าใช้จ่ายแค่ไหนนะครับ หรือจะเป็นแค่ สายไฟหรือเป็นที่กล่องควบคุมนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเค เอาคลิปนี้สั้นๆ เดี๋ยวเพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวไปติดตามกันดูเลยครับ
ก็นี่นะครับก็เป็นรถ เชฟครูซนะครับเชฟโรเลตครูซ หนึ่งจุดแปดนะครับ ก็อาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือรถสตาร์ทไม่ติดรถคันนี้ ลากเข้ามาในศูนย์นะครับ <coughs> อาการรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็ แบตเตอรี่ยังดีอยู่นะครับ ยังมีแบตเตอรี่อยู่ แต่รถอาการรถคือสตาร์ทเงียบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอาการกัน นี่นะครับอาการรถ เดี๋ยวดูมือผมนะครับ ผมจะสตาร์ท พอกดสตาร์ทแล้วมันจะดับไปแบบนี้ครับแล้วเข็มมันกวาดปกติ อาการคล้ายๆแบตหมดครับ คล้ายๆแบตเตอรี่หมด คล้ายๆไม่มีแบตเตอรี่ครับ รถไม่สามารถสตาร์ทได้ ไม่มีเสียงสตาร์ทเลย นะครับ ลองอีกครั้งครับ เนี่ยครับก็จะเป็นคล้ายๆแบบเดิม รถก็ไม่ได้ไปทำอะไรมานะครับก็อาการปกติขับปกติ พอตอนเช้า
นี่นะครับ จากเช็คมานะครับ รถอาการรถสตาร์ทไม่ติดสตาร์ทเงียบนะครับ ครูซ หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็คือ สายไฟไดสตาร์ทนะครับ แล้วก็ขั้วกาวนะครับ ขั้วกาวมันเส้นใหญ่นะครับ ที่มันหลุดออกจากตรงนี้นะครับ จากตรงนี้นะครับ นี่นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราก็ต้องแก้ไขสายไฟไปก่อน แล้วก็ลองทดสอบอีกทีนึงนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีจุดไหนที่เสียหายอีกหรือเปล่านะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ มันจะเหมือน คล้ายๆหมากัดนะครับ ไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่หนูนะครับ น่าจะเป็นหมา โอเคครับ เดี๋ยวติดตามต่อไปครับ
แต่ส่วนมากรถสตาร์ทไม่ติดถ้ารถไม่ไม่ไม่ได้ไปทำอะไรมานะครับ ก็จะเป็นสาเหตุพวก เล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละครับผม อันนี้เป็นเกี่ยวกับออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ อันนี้เป็นโค้ด ที่ทำให้ ตัวกล่องตัวกล่องเครื่องยนต์ มันเสียนะครับ ตัวนี้ไล่ให้ลูกค้าแล้วนะครับ โอเค ลองสตาร์ทกัน ติดเรียบร้อยครับ แล้วก็ลบ ดี ที ซี ออกนะครับ รถสตาร์ทติดปกติแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องช่างซ่อมเชฟของผมนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์แก่คนใช้รถเชฟโรเลตหรือ เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆช่างพี่ๆช่างทุกคนนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับ เป็นแนวทางในการซ่อมแซมนะครับ หรือ แนวทางในการวิเคราะห์ อีกทางหนึ่งนะครับ ส่วนใครที่รู้แล้วก็ กดผ่านได้นะครับ หรือจะดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะแค่นี้นะครับผม โอเคครับ ขอจบไว้แค่นี้นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ